แมนชั่นสมัยนี้ยังมีอีกเหรอ บอกเลยนะว่าที่นี่เป็นแมนชั่นแต่ไม่ได้เก่าอย่างที่คิด
ต้องที่นี่เลยสุขาภิบาล สาม อยู่ในซอยรามคำแหง ห้าสิบแปดทับสาม และยังอยู่ใกล้ MRT สายสีเหลืองและสายสีส้มอีกด้วย นั่ง MRT ต่อเดียวไปถึงเดอะมอลล์บางกะปิเลย
ที่นี่ตึก สามสิบ ปี แต่ดูสภาพสิยังใหม่อยู่เลย มาเดี๋ยวจะพามาดูด้านใน
ห้องกันต่อเลย ห้องที่นี่เราก็ใช้ประตู digital door lock เปิดเข้ามาคือโอ้โห ไหนคือความเก่าไม่มีเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นห้องหรือเฟอร์นิเจอร์ก็ใหม่หมด แล้วไม่ใช่ห้องธรรมดานะ เพราะว่าห้องเนี้ยกว้างถึง สี่สิบเอ็ด ตารางเมตร ยังกับอยู่บ้านเลยอ่ะ มีทั้งโซนห้องนั่งเล่นและโซนห้องนอน ทำห้องได้เป็นสัดส่วนมีประตูสไลด์กั้นบานใหญ่ วางเฟอร์นิเจอร์แบบจัดเต็ม ด้านหน้ามีตู้รองเท้าด้วยนะ แถมชั้นวางทีวี เป็นของใหม่หมดจากแบรนด์ เอส บี Design Square และ Concept Furniture ส่วนห้องน้ำคือเราก็ทำใหม่สุขภัณฑ์ก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดพร้อมใช้งาน ระเบียงกว้างมาก ทำอาหารได้สบายๆเลย ยังมีพื้นที่เหลือให้ตากผ้าแล้วก็วางเครื่องซักผ้า ผ่อนเพียงเดือนละ ห้า ใบเทาเท่านั้น แอบกระซิบไว้หน่อยนะ ช่วงนี้ธนาคารธอสมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ ใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของห้องนี้ทักหาเรา Condostory มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาสินเชื่อทุกขั้นตอนเลย